ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อคลองหลอดกันค่ะ คลองหลอดเป็นคลองที่ขุดสำหรับชักน้ำระหว่างคลองคูเมืองเดิมกับคลองรอบกรุง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ขุดขึ้นหลังจากขุดคลองรอบกรุงเพื่อให้เป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำสำหรับการทำมาค้าขายของราษฎร เมื่อแรกสร้างคลองหลอด พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชไม่ได้พระราชทานชื่อเรียกคลอง ชาวบ้านจึงเรียกไปตามลักษณะของลำคลองที่มีขนาดเล็กและตรงเท่ากันตลอดสาย โดยคลองหลอดในกรุงเทพมหานครจะมีอยู่ทั้งหมดสองสาย คลองหลอดสายแรกจะเริ่มต้นจากคลองคูเมืองเดิมใกล้กับวัดบูรณสิริมาตยารามเรื่อยไปจนถึงวัดเทพธิดาราม ซึ่งการเรียกชื่อคลองหลอดสายนี้จะเรียกไปตามสถานที่ที่คลองหลอดผ่าน เช่น คลองหลอดวัดบูรณสิริบ้าง คลองหลอดวัดเทพธิดารามบ้าง ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามได้มีการสร้างวัดราชนัดดารามขึ้น เส้นทางคลองหลอดผ่านระหว่างวัดราชนัดดารามและวัดเทพธิดาราม ชาวบ้านจึงเรียกกันใหม่ว่า คลองหลอดวัดราชนัดดา คลองหลอดสายที่สองเริ่มจากคลองคูเมืองเดิม บริเวณใกล้กับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ผ่านวัดสุทัศน์เทพวราราม ออกคลองรอบกรุง บริเวณสะพานถ่าน ในอดีตสะพานข้ามคลองแห่งนี้ยังเป็นท่าเรือสำหรับขายถ่าน การเรียกชื่อคลองหลอดสายที่สองนี้ บางครั้งจึงเรียกว่าคลองสะพานถ่าน หรือคลองวัดราชบพิตร และด้วยความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของคนรุ่นต่อมา การเรียกชื่อคลองหลอดจึงได้ถูกใช้เรียกรวมเข้ากับชื่อคลองคูเมืองเดิม ซึ่งไม่เป็นดังชื่อเดิมที่มีมา ดังนั้นในโอกาสสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ทางรัฐบาลจึงมีมติให้เรียกชื่อคลองต่างๆ ให้ถูกต้องตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีไว้แต่เดิม เพื่อเป็นการอนุรักษ์อนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ คลองหลอดทั้งสองสายนี้จึงได้ถูกเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่า คลองหลอดวัดราชนัดดา และคลองหลอดวัดราชบพิตร นับแต่นั้นเป็นต้นมา